รวมเรื่องเล่าของขลังที่เล่าต่อกันมาในธี่หยด2รวมกันมาให้ชมกัน มีอะไรบ้างเชิญรับชม และถูกใจเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พี่ยักษ์ในธี่หยด2รอดมาได้ด้วยยันมหาอุด ซึ่งเป็นยันที่ตาพวงเขียนบนหุ่นดิน ฉากที่ยักษ์โดนผีสะกดให้ยิงตัวเองตอนนั้น ตาพวงทำหุ่นลุงยักษ์ต่อจากจ่าประพันธ์ ตอนที่ตาพวงพูดว่า ต่อไปตายักษ์หุ่นก็คือ พี่ยักษ์นี่ละและที่เขียนยัน ซึ่งตาพวงน่าจะพอรู้ว่ายักษ์จิตแข็งสามารถต่อกรผีได้เหมือนฝากให้ช่วยจัดการ ยันที่ตาพวงเขียนใส่หุ่น เป็นยันมหาอุดเป็นหนึ่งในสายวิชาของไสยศาสตร์ไทยที่โด่งดังมากๆในเรื่องการทำให้ปืนมีปัญหาขัดลำกล้องยิงไม่เข้าบ้าง หรือยิงเข้าแต่ไม่สามารถทำอันตรายจนถึงตายมหาอุด ลงด้วยยัน เครื่องรางของขลังที่ช่วยให้ผู้เป็นเจ้าของอยู่ยงคงกระพัน พระเจ้าห้าพระองค์ ยันเถาะ มะอาอูอิดวาสุ ยันนทรหด ยันที่ลงคำว่า อุดอัดยันหัวใจนวรคุณ ยันที่ลงเป็นรูปเทพที่มีฤทธิ์ทำให้พี่ยักษ์รอดได้นั่นเองครับ ในธี่หยด2จะมีผ้าสีแดงที่พี่ยักษ์ใช้พันมือก่อนที่จะต่อยผีคือผ้าอะไร ผ้านี้คือผ้ายันท้าวเวสสุวรรณ เชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณคือเจ้าแห่งภูตผี คนไทยโบราณมักเอายันนี้ผูกไว้ที่หัวเตียงเด็ก เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณร้ายมารังควานผ้ายันท่านท้าวเวสสุวรรณว่าสามารถป้องกันคุณไสยมนต์ดำผีได้ คนทำอาชีพสัปเหร่อจะนิยมพกติดตัวไว้ครับ ซึ่งพี่ยักษ์ใช้เสริมพลังต่อยผีครับ พี่ยักษ์ก็จะมีของดีหลายอย่างพกติดตัว เช่นตะกรุดพิสมร ตะกรุดวิรุณจำบัง มีดหมอลงอาคมเปิดป่า น้ำมนต์ที่ราดผ้ายัน ตะกรุดพิสมรจากหนังธี่หยด2มีอยู่จริง เครื่องรางของขลังของพี่ยักษ์ พระเอกของเรื่องใช้ปราบผีในหนังคือ กระสุนพิสมร ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับตะกรุดพิสมรของจ่าประพันธ์ อีกหนึ่งตัวละครสำคัญเป็นหนึ่งใน9สุดยอดเครื่องรางมงคล หลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัย โดยท่านเจาะจงจะต้องนำมาจากต้นตาลที่ขึ้นอยู่ที่ปากคลองบางปืนเท่านั้น โดยใบลานที่ได้นี้จะเป็นยอดใบลานเดือน5เป็นใบลานอ่อน ตากแห้งม้วนไม่แตก ต้นตาลที่ว่านี้จะขึ้นโดดเดี่ยวกลางทุ่งบ้านบางปืน สาเหตุที่ต้องใช้ใบลานปากคลองบางปืน หลวงพ่อแก้วบอกว่า เพราะชื่อบางปืนที่กร่อนเป็นบางปืนให้ความหมายในการข่มนาม เมื่อได้ใบลานจากบางปืนมาแล้ว ท่านจะตัดเป็นชิ้นเล็ก ขนาดประมาณ 5-6 นิ้วผึ่งแดด แล้วนำมาลงอักขระบนใบลาน ด้วยตัวขอม อ่านได้ว่า ภูพิภูพะ ล้อมรอบด้วยตัว มีไว้ตรงกลาง ประกอบด้วยอักขระหนุนตามสมควร ตะกรุดวิรุณจำบัง ตะกรุดของหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม ถ้าใครได้ครอบครองจะถือเป็นสุดยอด ตะกรุดของหลวงพ่อกวยเป็นของที่ผู้คนใฝ่ฝันอยากได้มาครอบครอง ในอดีตเครื่องรางของขลังนี้จะมีติดตัวเฉพาะมหากษัตริย์ แม่ทัพนายกอง โดยเฉพาะการใช้ติดตัวในยามศึกสงคราม ซึ่งภายในตะกรุดนี้ได้บรรจุยันที่ทำจากโลหะมีชื่อว่า ยันวิรุณจำบัง ยันนี้ถูกเขียนขึ้นครั้งแรก โดยหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อม ที่สร้างตามตำราสมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จัดว่ามีฤทธานุภาพ 108 ประการ และในบางตำราของครูบาอาจารย์ได้ลงมนต์พระการ มนต์บทนี้ถือเป็นมนต์ที่ให้ผลในการสะท้อนกลับ ในสมัยโบราณหากสวมตะกรุดวิรุณจำบัง หากในช่วงออกรบพลาดท่าเสียทีถูกศัตรูล้อมเพียงสวมตะกรุด และตั้งสมาธิท่องคาถา ก็จะสามารถหายตัวได้ในช่วงอึดใจ ทำให้สามารถหลบหนีจากเหล่าข้าศึกหรือศัตรูได้ ดงขโมดในธี่หยด2 ดงขโมด ซึ่งถ้าแปลตรงตัวก็คือดงผีที่บรรดาผีมารวมกัน คำว่าขโมดมาจากภาษาเขมรแปลว่าผี กล่าวกันว่า ป่าดงขโมดเป็นป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปลึกเกินไป เพราะเชื่อว่ามีภูตผีปีศาจและสิ่งเร้นลับคอยหลอกหลอน หากใครย่างกรายเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าที่เจ้าทาง ก็อาจหลงป่าและไม่มีวันได้กลับออกมาอีก บ้างก็เล่าว่าในป่าแห่งนี้ซ่อนขุมทรัพย์อันล้ำค่าเอาไว้ ซึ่งเป็นของโจรผู้เรืองอำนาจในอดีตที่นำมาฝังไว้ ผีขโมดคือผีที่เห็นเป็นลูกไฟหรือแสงลอยอยู่ในป่า คนที่หลงป่าอาจจะคิดว่าเป็นคบไฟ แต่พอเดินไปตามแสงก็ไม่เจอ แต่ใครที่คิดลองดีเข้าไปขุดหา ก็มักพบจุดจบที่น่าสะพรึงกลัว แต่สถานที่ที่จ่าประพันธ์วงในแผนที่ น่าจะเป็นตำบลห้วยมุ่น จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ กลับบันไดพรางตาผี จากภาพยนตร์เรื่องธี่หยด2ที่จ่าประพันธ์กลับบันไดที่มีชาวบ้านผีเข้าแล้วกำลังหนี แต่โดนพรางตา ซึ่งมีการทำแบบนี้อยู่จริง พรางตาพรางใจผี เมื่อตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้บนบ้าน ถึงเวลาที่จะนำศพลงจากเรือน ชาวล้านนาโบราณจะทำบันไดเทียมที่ทำจากกาบกล้วยเสียบด้วยซี่ไม้ไผ่ที่เรียกกันทั่วไปว่า ขั้นไดผี หรือขั้นไดพราง บันไดดังกล่าวจะใช้วางท่าบันไดเรือนก่อน แล้วจึงนำศพลงบันได เสร็จแล้วบันไดนี้จะถูกยกใส่ไปกับขหามศพไปป่าช้าด้วย การทำเช่นนี้เป็นการพรางตาพรางใจผู้ตาย ด้วยเชื่อกันว่าวิญญาณของผู้ตายจะไม่สามารถหวนกลับขึ้นเรือนได้อีก เพราะจำบันไดเรือนของตนไม่ได้นั่นเอง แต่ในภาพยนตร์คิดว่าจ่าประพันธ์คงหาอุปกรณ์ไม่ทันจึงตัดสินใจ ถอดบันไดออกจากตำแหน่งเดิม เป็นการพรางตาผีได้เช่นกัน ปอบตาพวง ปอบตนแรกที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ พุทธศักราช 2435 ปอบเป็นผีจำพวกหนึ่งในความเชื่อพื้นบ้านของไทย โดยเฉพาะภาคอีสาน เชื่อกันว่าเป็นผีที่กินของดิบๆสดๆ ที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ผู้ที่จะกลายเป็นปอบนั้น มักจะเป็นผู้เล่นคุณไสยที่พอรักษาคาถาอาคมที่มีอยู่กับตัวไม่ได้ เรื่องของปอบตาพวง ถูกบันทึกในหนังสือชุด วชิรญาณวิเศษ ซึ่งพิมพ์ระหว่างปี 2427 ถึง 2448 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามบันทึกเรื่องของปอบตาพวง เกิดขึ้นช่วงเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2435 ในจังหวัดอุตรดิตถ์ ตามเรื่องราวกล่าวถึง ชายต่างถิ่น นามว่า ตาพวง ซึ่งน่าจะเป็นชาวลาวที่ล่องแพมาขึ้นที่ท่าเรือวัดปากฝาง แขวงเมืองอุตรดิตถ์ เจ้าอาวาสวัดเห็นตาพวงไม่มีที่อยู่ จึงอนุญาตให้ใช้พื้นที่ว่างบริเวณวัดปลูกกระท่อมเพื่ออยู่อาศัย รูปลักษณ์ของตาพวง ถูกบรรยายไว้ว่าผมหงอกขาวทั้งศีรษะ รูปร่างและผิวเนื้อเกลี้ยงเกลาผิดกว่าปกติลาวโดยมาก ใครได้เห็นแกแม้แต่หนเดียว ถึงจะไปเจอที่ไหนอีก ก็เป็นต้องจำได้ ทั้งท่วงทีก็กล้าหาญ ต่อมาคนแถวนั้นเกิดล้มป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุติดกัน3คน มีอาการแน่นิ่งเซื่องซึม จนต้องพึ่งหมอผี ได้ความว่าเกิดจากปอบเข้า เนื่องจากตาพวงเป็นคนต่างถิ่นที่เก็บเนื้อเก็บตัวไม่สุงสิงกับคนอื่น จึงถูกมองว่าเป็นผีปอบ เมื่อชาวบ้านเชื่อเช่นนั้น ก็พากันรวมตัวไปเผากระท่อมขับไล่ตาพวงตอนกลางวันแสกๆ โดยมีพระสงฆ์ร่วมด้วย คืนก่อนที่ชาวบ้านจะพาตาพวงไปสืบสวนที่เมืองลับแล ตาพวงก็ได้หายตัวไปจากเมืองอุตรดิตถ์ ระหกระเหินไปที่ใดก็ไม่มีใครรู้ได้ ตาพวงจะเป็นผีปอบตามคำกล่าวที่เขาว่าจริง หรือไม่ก็ไม่ปรากฏคำตอบแน่ชัด